เพื่ออันนั้นเป็นการ เป็นการขอบุญขอพร แบบของชาวลาหูเนาะ
ขอบใจฮาริจัดตั้งวิเศษ
มาโลกาคิกิเลยเรา
หนูแต่จะซื้อยาขัดกันคือมาจากเลย
ที่ติดเจติดเจเลย
ก
กราบสบายดีและสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ama pkp channel เนาะมื้อนี้ก็เป็นเป็นอีกมื้อหนึ่งที่พิเศษเนาะเป็นมื้อที่สองแล้วเนาะตอนนี้ก็ ประมาณ ตีสี่ตีสี่กว่าเนาะนี่เห็นปะ ตีสี่กว่าอ่ะ พวกอาเกน้อยตื่นแต่ตีสามเนาะแต่ว่า คือเขาค่อนข้างตื่นยากเนาะตอนนี้เขาตื่นตีสี่เนาะเพราะว่าตื่นแต่เช้าแล้วก็เขาต้องได้ น่ากินอะไรมา ไปตามข้าวปลาปลา เออไปตามข้าวปลาปลาแล้วก็ไปเฮ็ดหยัง
ก็ไปใส่บาตรเนาะทุกคน
ไปใส่บาตรเหรอไปใส่บาตร
อืม ถ้าเอิ้นเป็นภาษาลาวก็เอิ้นใส่บาตรเด้อ
อ่าโอเคก็
ตามขอบ
แบบว่าไป ทานทานแบบไปขอเออไปขอไปขอบุญเนาะขอพรเนาะ เดี๋ยวสีเปน ขอหยิบโทรศัพท์แป๊บนึง เพราะมันมืดเนาะ อ่ะไปกัน ค่อนข้างมืดเลย ยังมืดอยู่ คือพิธีตัวนี้ต้อง ให้มันให้มันเสร็จก่อนจะสว่าง ฟ้าสว่างเนาะฟ้าสว่างนะทุกคน
เอาไปได้
ทำมักงาอยู่
หมวกเขา
<laughs> นี่พวกนี้นี่มันตามเล่าเนาะเขา
ตื่นแต่เช้าๆเลย
ตื่น อ่ะตื่นตื่นก่อนเฮา
ตอนนี้ตื่นเช้า
เขาประมาณ จะตื่นก่อนตีสามเนาะเขาตื่นแต่ตีตีสาม เอาตามแล้วก็เอาข้าวปลาปลาให้ไปให้ มุดบันเหรอ
เออ มีสามสิบปลายเฮือนคน ละหูนะ
ปาจู
แบบอัน เขาตำข้าวปลาปลาแล้วก็ เป็นเป็นข้าวปลาปลาจะนั่นนะไปให้ไหน
อืมปั่นน้อยๆแล้วก็เอาไปให้หมดบ้านเลย
อ๋อ คือเราต้องตามข้าวปลาปลาแล้วก็
นั่นแหละ
แบ่ง แบ่งให้มันพอกับ บ้านเอ่ออยู่อยู่ในบ้านมีกี่หลังเนาะ
สามสิบปลายบาท
อ๋อ
สามสิบปลายเฮือน
สามสิบไปหลัง ก็ต้องเฮ็ดสามสิบไปอันแมันบอกข้าวปลาปลา
อืม
แล้วก็ไปส่งให้แต่ละเฮือนแต่ละเฮือนก่อนจะสว่างเนาะก่อนฟ้าจะสว่างจะสว่าง
เออ <laughs> ตำเลย ไปตำ
เพื่ออันนั้นเป็นการ เป็นการขอบุญขอพร แบบของชาวลาหูเนาะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราขอตามเข้าปลาปลากันเนาะเดี๋ยวเจอกัน เป็นจะได้ต่อไปนั้นขอให้ติดตามไปเนาะ
ฮัลโหล
โอเคแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็ไปตามข้าวปลาปลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราสิมาปั้นเนาะ มาปั้นให้มันเป็น
น้อย
น้อยๆแล้วก็ไปแบ่งให้ชาวบ้าน ครอบครัวละหนึ่งอันแม่นบ่
ๆสองอัน
สองอันอ๋อ
ไม่นานอยู่
ให้เป็นคู่
อืมเอาเป็นคู่
ให้เป็นคู่ไปให้เนาะเป็นการไปขอบุญขอพร ตอนนี้เราสิปั้นก่อนปั้นให้มันน้อยๆก่อน
ฮะดิสกิปีอันยาทัวทุเลยเวลา
เราต้องส่ง
สกิปีอันยาทัวทุเลยเวลา
หมดเฮือนก่อนที่ฟ้าจะสว่างเนาะ
ทัวทุเลยละล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่แล้วหมดแล้วเราก็ แบบใส่ทุกเฮือนจนเขาปะปาหมดแล้วเราก็ขอพร
ขอพรที่ไหน
ขอพรก็ขอเองเออ <laughs> ก็
ไปไปขออยู่บนใด
ขอวันใดก็ได้แบบเราใส่หมดแล้วแล้วก็เราเราคิดในใจว่าสิสิอยากให้เป็นจั่งใดจั่งใดก็ขอ
อ๋อ
ส่ำนั้นซื่อ
ขอพรแบบให้สมหวังติ
ๆเออ
โอเค <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปเบิ่งไปติดตามนำกันเนาะทุกคน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราปั้นข้าวปลาปลาก่อน
นี่ทุกคน เราจะปั่นน้อยๆแบบนี้เด้อ คันบ่ปั่นน้อยๆนี่เดี๋ยวมันสิบ่พอเนาะ
เป็น เป็น这个这样面。
เราต้องปั้นหน่อยๆเพื่อให้มัน
นี่ พอ
เออพอแล้วก็ แบบเวลาเป้ไปบนนักหลายเนาะทุกคน
เออ
แบบว่าไปขอพรเป็นพิธีแบบนั้นนะบ่แม่นเอาไปให้คนทุก ไปแบ่งให้คนทุกข์ยากแบบนั้นเนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นการไปขอพรขอบุญเนาะ สามสิบหลังก็ประมาณหกสิบไปอันเนาะ
อืม คันใส่อันเดียวก็ได้ บ่ใส่สองอันก็ได้
ครับเบิ่งสองสี่หกแปดเก้าแล้ว โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเฮาไปส่งอันนี้เนาะว่าต้องได้เฮ็ดหยังแด่เนาะ
แกเคยติดแต่ละที่ลูกปีได้
เดี๋ยวหลังจากที่เฮาปั้นข้าวปลาปลาแล้วแล้วก็เฮาต้องเฮ็ดมันหยังต่อก็เดี๋ยวค่อยติดตามนำกันเนาะ
มาเตาฮี
นี่เฮาสิปั้นประมาณนี้แล้วก็หลังจากที่ก่อนเฮาสิกินได้เนาะเฮาต้องไปถวายให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าทางไป
ก็ไฟ
อันนั้นจุดทาง
ผีผีเฝ้าเฮือนเนาะต้องไปถวายก่อน ต้องไปถวายตระกูลตระกูลของไผ่ของมันเนาะนี่สิมีแบบนี้
นี่สิคืนนี้นี่เด้อ
จงได้ตุดจุดเทียนแล้วก็ไปไหว้บนนี้เนาะมีจังอัน
มีสามสี่ห้าอัน
จุดบนหนึ่งอันหนึ่งละ
เออ
ติดหมดก่อนบ่ครับอันก็ได้บ่เห็นสายนี่มันเออติดสวยติดสวย
อันนี้บ่ติดอันนี้บ่ติด
ฮะติดอันเดียวอ่ะ
ไป
ได้ละ
วันนี้วันนี้ได้ละ
โอเค
เดี๋ยว
พิธีก็เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อยู่นี่ก็ได้ป้าไปเอาข้าวปลามาอีก
นี่ใช่
ทานอยู่นี่เด้อ
นี่เนาะเป็นการแบบเป็นประเพณีของลาหูเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้
เฮาสิเอาให้ผากินเด้อนี่
อ๋อต้องได้ให้พวกผาหรือว่าควันเนาะควันเขาเอิ้นควันบ่คนไทยนี่เอิ้นได้นี่
อืมขอน
ควันอยู่นี่ก็จุดเทียนอีก
ได้จุดหมดทุกอัน
อ๋อนี่เป็นนี่เป็นพิธีการ
จุดเทียนนี้เฮาเชิญเขามากิน
ประเพณี ประเพณีของลาหูเนาะเอออันนี้เป็นพิธีกรรมอีกอันหนึ่งของชาวลาหูที่ข้อยเองบ่เคยสังเกตเห็นมาก่อนนะเอาละทุกคนตอนนี้เราก็ปั้นข้าวปลาปลาน้อยๆแล้วหมดแล้วเนาะตอนนี้เราก็เกียมสิไปส่งตอนนี้อากี้น้อยกำลังไปเอาธงอยู่เนาะธงเปคือเราบ่ได้ถ่ายเนาะเมื่อกี้ชาวชาวบ้านเขายิงยิงอาวุธยิงปืนเออไล่สิ่งที่บ่ดีออกไปเนาะทุกคนแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายเนาะได้ยินอยู่ตุ้งตุ้งตุ้งเมื่อกี้ตกใจเขาบอกว่ายิงยิงไล่สิ่งที่บ่ดีออกไปเนาะโอเคตอนนี้เราสิเตรียมโตไปส่งละเนี่ย แล้วก็เราต้องได้จุดเทียนตัวนี้ให้แต่ละเฮือนแต่ละเฮือนเลยเนาะ ก่อนที่เราสิเอาข้าวปลาปลาพวกนี้เนาะไปให้เนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันทุกคน โอเคตอนนี้อากินหน่อยกับไปเอาธงมาแล้วเนาะ เนี่ยเอาข้าวปลาปลาใส่ธง มันต้องต้องแข่งกับเวลานะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ คือฟ้ามันจะสว่างแล้วเนาะเราต้องให้มันแล้วก่อนฟ้าสว่างเนาะ
พระหัวเนี่ยบาอยู่ละ
เฮ้ย
คือตอนนี้เราสิไปเฮือนในบ้านก่อนเด้อทุกคน เอาไปเฮือนในบ้านแล้วก็ค่อยใส่ ไปจนหมดบ้านเลยเนาะทุกคนเนาะ
ตอนนี้คือเราต้องไปใส่
ไปใส่อยู่เฮือนในบ้านก่อน
อันนั้นเออเฮือนในบ้านก่อน
ไก่สิแจ้งแล้วเด้อ
เมื่อวานฝนตกเนาะ
ไก่สิแจ้งแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ต้องแข่งกับเวลาเนาะ
อืมไปไว้ไหม
นี่ทุกคนเนาะ ตอนแรกเลยเราต้อง มาถวายบันนี้ก่อน
จุดเทียนก่อน
จุดเทียนก่อน ชาวบ้านเขามาหลายเติบแล้วเนาะ จุดเออจุดนั่น ไฟแช็กก็เปิด ใหญ่หนึ่งเปิดแห้งหนึ่ง
ใหญ่แล้ว
ได้ โอเค แล้วก็เอาเข้าประปาไปเสียบไว้ตรงนี้อ่า
มันมีอีพออยู่อ่ะ
พอละ โอเค
อืม
โอเค
แล้วก็สิไป เด้อแล้วก็สิให้สิไปให้เขาในเงินนะ เดี๋ยวสิไปให้ในเงิน
เห็นไหม เห็นยัง
ก็มาใส่เลย
ฮะ
เดี๋ยวกันนะมาใส่เลย
อะไร
สิมาใส่แล้วบ่หัว
จะได้ไม่ใช่ ตอนนี้จะไปบ้านของผู้ใหญ่บ้านเนาะเราต้องได้มาอยู่นี่ก่อน เห็นปะอยู่ทางบนดิ
ที่เหมือนเราเลย นั่นเราก่อนเอาเลย นั่นเลย
เห็นปะ อยู่ทาง เราต้องได้ขึ้นข้างบนเนาะเพราะว่าเขาไว้ข้างบน อ๋อไปใส่บอลคืออันนั้นเนาะ
อากาศกี่เจียงจัง
นี่ เป็นแบบนี้ฮอตปะ จุดเทียนพอมา
老婆的不管不来，可走到北嘛干，
乌鲁ฟอรุล่ะ
哎，然后然后给背跑，对对对。
哦。
เปิดกับไฟ เปิด เปิด
เปิดชุด
นี่เปิด
เอา
จะประมาณนี้นะได้ทอกน้ำเนี่ย
อืม
แล้วก็ถอกถอกถอกน้ำลงไปที่หน้าต่างเนาะทุกคน ได้ละอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็สิส่ง สิส่งไปแต่ละเฮือนแต่ละเพื่อนจนหมดจนหมดบ้านเลยเนาะ โอเค เอาเป็นว่า ไอ้ส่งส่งแบบนี้เนาะส่งเข้าประปาแล้วก็ออกน้ำที่หน้าต่าง เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งพอเป็นพิธีเนาะ เบิ่งอยู่นี่ก็น่าจะพอละ แล้วก็สิเฮ็ดสิเฮ็ดมีหยังต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอให้ทุกๆคนติดตามไปเนาะ แล้วก็ลืมบอกอีกเดียวอีกแป๊บ ตอน ฟ้าสว่างแล้วเนาะเราต้องมากินผักกาดส้มอยู่แถวนี้เนาะกินผักกาดส้มแล้วก็มาฟ้อนรำวงอยู่ตรงนี้ โอเคไปกัน คือเนาะหลังจากที่เราส่งไป ประมาณสิฮอดครึ่งบ้านแล้วแล้วก็มาฮอดเฮือนแม่เฒ่า <laughs> แม่เฒ่าของอาเกะน้อยยังยังบ่ได้ตำเถอะเนาะ แล้วก็ มาตำซวยเพิ่น
猪猪，
แล้วค่อยไปต่อเนาะทุกคน
进，OK，猪，进进。
โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ ตามซวยแม่เฒ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
后面，后面顶这个手指弄的是，
เนี่ยตอนนี้เราก็จะมาใส่
这是靠了。
ใส่บาตร ใส่ทาน บ่แม่นใส่บาตรเด้อใส่ทานเด้อแม่นบ่
เออ
นี่
เนาะติดกันหมดแล้ว
แค่
ลากันตามแล้ว
ที่กา
อ่า ตำแล้วไม่มาแล้วข้าวยังอ่อนแล้วก็อันนั้นเนาะ
这真正是
ชิ้นใหญ่วะเนี่ย
猫，阿伯，你搞都不带的，
อ่ะปีสิเลยเอ เนี่ย
是是嘛，比这比。
จังมืออาปิจิจัง นอปีเกมาเลย อาฟ้าเลย
Yo na zo ya.
นี่ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นเจ้าของพ่อเฒ่าเนาะ เป็นเจ้าของตัวนี้ เป็นเจ้าของฐานนี้
ไอ้จูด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  เนี่ยเลยไม่รู้ติดถ้วยอะผมบ้าเปื้อติเสร็จแล้วองเล่นกี่ละ
โอเคตอนนี้ตาตาเฮาแล้ว ตากินน้อยแล้ว เอา
ติเจียกี่โจ้
ติเจแล้วล่ะ
ติเจียแล้ว ติเจียติเจียติเจียแล้ว หมดข้อเจลูกข้อเจฮาลี
เขาจะดูสลกิเป
กี่ปีละ
เอ๊ะ
ขอเจมาลวย了喂，
ข้อเจฮาลีจะตั้งวิเศษ
มาโลกาคิกิลวย了。
หนูแต่这是家卡卡去了嘛讲我
ติเจียติเจียติเจียเลย
喂，那
Napi makan makan.
ก็ไปเลือกปี
Oh.
อากาศน่ะ
โอเคได้แล้วตอนนั้น
คนละหรอ
ยังไม่ได้เข้าใจ
อ่ะติเจียโจ้ฮะ เจเนี่ยเจเนี่ยกี่ฮะ
โอเค เรียบร้อย โอเคแล้วนะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็สว่างแล้วแล้วก็เขาก็ไปให้เขาประปา แต่ละเฮือนมาเป็นที่แคบห้อยเนาะตอนนี้เขาก็สิกลับมาบ้าน นี่กลับมาห้องเรือนละ ฟ้าเริ่มสว่างเนาะ
อืม
ยังบ่สว่างได้ว่างดีเท่า
มีหมอกมีหมอกหลาย
เออมีหมอกมีหมอก
มีหมอกหลายเนาะทุกคน
ประมาณ ประมาณหกโมงเช้า อ่า แล้วก็ต่อไปเขาก็ เดี๋ยวต่อไปสิได้เฮ็ดหยังก็ขอให้ทุกคนติดตามไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน เอาแล้วนะทุกคนหลังจากที่ ตอนเช้าเราได้เอาข้าวปลาปลาไปให้หมู่บ้านแล้วเนาะตอนนี้เราก็มีอีกพิธีหนึ่ง คือเราต้อง เขาเอิ้นว่าเป็นปีใหม่ คันแปลตามภาษาคาภาษาคาเราสิเอิ้นว่า ปีเขากินผักกาดส้มเนาะเพราะฉะนั้นเราสิไปเบิ่งสิไปเบิ่งเขากินผักกาดส้มกันสิเป็น
แล้วก็ไปล้างมือให้ผู้ผู้ผู้เฒ่าคนคนผู้ใหญ่
อ๋อแล้วก็ไปล้าง มือล้างเท้าให้คนเฒ่าคนแก่เนาะไปล้างเอาไปล้างเอาบุญอ่ะมองยังไงเอาไปล้างเอาบุญแล้วก็ สิฟ้อนรำวงเป่าแคนเนาะเป่าแคนแล้วก็ฟ้อนรำวง อ้อมต้นไม้ที่เขาเอาเข้าประปาไปปักไว้เนาะตอนเสาร์น่าจะเห็นอยู่ตอนไปส่งเข้าประปาอยู่แค่ในบ้านเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันเนาะทุกคนเนาะ เลย เดี๋ยวเพิ่นไป ไปกัน โอเคละตอนนี้เรากลับพร้อมแล้วเนาะเราสิไปกันนี่ ได้เอาแม่ยังนี่
น้ำล้างมือเนาะสิเอาไปหาไปล้างให้
น้ำ ไปล้างให้คนเฒ่าคนแก่เนาะแล้วอันนี้นะ
คนเฒ่าเนาะ อันนี้สิเฮ็ดยวนให้น้อง
อ๋อเป็นเฮ็ดของเล่นให้ น้องสาวเนาะ โอเคตอนนี้ พอนี่ไปพุ่นก็ละ พอตาไปพุ่นก็แล้วเนาะ แล้วก็สิไปนำนี่ นี่อากิน้อยแล้วก็น้องๆแล้วก็มีแม่แม่เนาะ ไปเดี๋ยวเจอกันเนาะทุกคนเนาะ
แต่ว่าจิ
เอาแล้วนะทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอดสถานที่ ที่เขาจะฟ้อนรำวงแล้วหรือว่ากินผักกาดส้มเนาะ เมื่อกี้พอดีถ้าถ้าชาวบ้านเขามาห่วมอยู่ มาละ เริ่มมาแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราถ้าถ้าถ้าคนมาหมดแม่นบ่
แม่น
ถ้าคนมาหมด
คนเฒ่าเพิ่นยังบ่มาเทื่อ
อ่า รวมตัวกันบนนี้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวสิฟ้อนรำวงอ้อมตัวนี้แหละ ฟ้อนอ้อมตัวนี้เนาะเป่าแคนพร้อม
บ่เฮ็ดให้เขาเบิ่ง
ตัวนี้คือแสดงตัวอย่างให้ ให้เขาเจ้าเบิ่งก่อนเนาะ รอบนี้เป็นการแบบเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวกินผักกาดส้มแล้วก็ค่อยฟ้อนมานะ
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดแล้ว
นี่ก็เฮ็ดละ
เป็นแบบเปิดพิธียังบ่กินผักกาดส้มเทื่อ
อ๋อเปิดพิธีเปิดพิธีก่อนสิกินข้าวเออผักกาดส้มเนาะ
แล้วก็คนเฒ่าเพิ่นก็ยังมาบ่ครบอีก
อ่า
เริ่มก่อนเลย สิเฮ็ดจั่งใดติ <laughs>
ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าถ้าเบิ่งตอนเขามาเมื่อกินผักกาดส้มเนาะหรือว่าล้างล้างตีนล้างมือให้คนเฒ่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ล้างมือ
นี่ตอนนี้เขาก็เอาผักกาดส้มออกไปแล้วเนาะ นะ ตัวนั้นสิเป็นผักกาดส้ม เห็นเปล่า ไปไปไปล้างให้คนเหรอ
บ่
อืม เดี๋ยวเขาจะมาตี เกียมเกียม
เดี๋ยวนี้เราเกียมล้างมือให้คนเฒ่าเนาะทุกคน
ทาผู้เฒ่าเพิ่น <coughs> ทาผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นมาเนาะ มาล้างมือ
ถ่ายเลย
มาแล้วเนาะ
哦，大家们这么
อืม จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
过来，大家过来，过来，
<laughs> เออ
哦，这个不要叫嘛，
ล้างแล้วเราไปกินผักกาดส้มเหรอ อ่าดีดี
哦，大家来都需要的，要知道。
โอเคล้างล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เขากินผักกาดส้มที่ เดี๋ยวเขาเก็บกินผักกาดส้มเนาะคน
啊，也那么早啊，说了，这这起码干点了，把些
你
โควิดไปมาไก่เนอะ
啊，那七点就来倒去，
啊，
七点该我起来倒去。
啊，你怎么就把这进来？啊，别搞起来要么过来。好不好？
嗯，好。
嗯，จับ
你几家新闻？
มาใกล้แค่ใกล้เตี้ยใกล้แค่อะไรยี่มาตัวที่มาก็บ้านเนี่ย มามา
ตอนนี้คือเริ่มกินผักกาดส้มนะทุกคน ก่อนก่อนสิกินต้องถวายก่อน นี่
啊，这个月这边嘛，把个地都改了。
啊，怪不得，没啥吃家还怪不得。
<laughs>
咱们得把对带回来了喂，咱们得把对带来了。
เป็นยัง น่าน่าจะเอา เอาไปบนโฮมแล้วก็กินกินบนโฮมแล้วทุกคน โอเคพิธี พวกเขาของชาวลาหูพวกเขาก็สิมีประมาณนี้เนาะ จะไปตั้งบนโฮมให้เขากินเนาะ เมื่อกี้ยกป้าไว้ จะเฮ็ดบูชา ในต้นนั้นซื่อๆเนาะ ตอนนี้เขาสิมาเออตอนนี้ผู้เฒ่าเขาสิมากินผักกาดส้ม เห็นไหม เรื่องๆเต็มถ้วยผักกาดส้ม
我了嘛了，
ก็โอเคเนาะทุกคนพิธี พวกเขาก็สิเป็นประมาณนั้นเนาะ สิเป็นประมาณนั้นแหละก็หลังจากที่จริงยังบ่หมดเท่าเนาะแต่ว่ามันก็ เฮ็ดซ้ำๆคือเก่าเนาะแล้วก็เลยว่า บ่ไทยก็ได้นะเพราะว่าเฮาไทยให้เห็นแล้ว หลังจากที่กินผักกาดส้มแล้วแล้วก็เขาก็สิมา ล้างมืออีกแล้วก็ ไปห้างห้างผ้าขาวผักกาดส้มใหม่เนาะแล้วก็ ล้างมืออีกแล้วกินอีกแล้วก็ฟ้อนรำวงเนาะ มันก็เฮ็ดแบบเดิมๆ เฮ็ดซ้ำๆสองสามรอบเนาะ เพราะมันเป็นพิธีเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายก็คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ถ้าไปมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง ama pkp channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาได้เนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย